เพราะอยากให้เล่นเกมจ้องตาใครใครหัวเราะก่อนแพ้ อ๋อคนที่แพ้ต้องพูดบอกว่าหัวอ้ายหนีให้กับคนที่ชนะ
โอ้ย
หัวไอ้นี่
บอย มาสองแพ็คครับอีกสี่แพ็คกำลังตามมา
只出现了两个น้องกันอะลูกซิกแพค ไม่ถูก
ไม่เจอไหม
อ๋อน้องกันชอบออฟแบบมีซิกแพคหรือไม่มี
มีน่าจะดีครับ
他说
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่ออฟพี่กันเราชื่อตาเคอนะคะ
เจอกันอีกแล้วครับ
โชคดีจังเลย อย่าเพิ่งเบื่อหน้าตาเคอนะ
ไม่เบื่อค่ะ
โอเคค่ะ ที่คาดผมน่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ไม่น่ารักเหรอคะ
หล่อมากพี่ออฟหล่อมาก
โอเคต้องไง
เออตาคือตาคืออยากให้พี่ออฟพี่กันเล่นเป่าอิงชุมได้ไหมคะ เออ
ได้ครับ
ถ้าใครแพ้ก่อน ถ้าใครแพ้ก่อนเออต้องยอมทำท่าอ้อนอ้อนเออแล้วพูดอ้อนอ้อนกับคนที่ชนะเออ คนที่ชนะพูดอะไรก็ได้ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าผมแพ้
ใช่ค่ะ
โอเคไหมครับ
เออโอเคค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าผมแพ้ ตามอ่อนๆ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ตึง ตึง
我爱你
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้
好，我们还有
可爱
มีเสียงเอฟเฟกต์มาแล้ว
จากปาปีหงเป้าหนาหลาย
อืมเอาไปหลายๆเลยเอา
ให้น้องหน่อย
ดึงไม่ออกดึงไม่ออกดึงไม่ออก
โอ้ยไม่อยากไปเหรอลูกไม่อยากไปเหรอลูก
นี่เดี๋ยวดึงให้ ขอบคุณครับ อ่าโอเค
Ta đã ở bên nhau những năm tháng nhọc nhằn. You make me feel like I got everything. Dù mai có ra sao, ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau. We do everything. Đưa tay đây nào, mãi bên nhau bạn nhé.
Bên ngoài thế giới chưa cao đất dày, ở trong tim con nhân chất đầy.
Đưa tay đây nào, mãi bên nhau bạn nhé.
Cùng mặc lên người chiếc áo bóng bay sau những ngày tháng chạy ra chóc vậy cùng nhau.